สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะค่ำคืนนี้นะคะเราตั้งชื่อว่าเมื่อคุณได้ย่างกายเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดวาอารามหรืออะไรก็ตามนะคะคุณได้เข้าไปไหว้องค์พระประธานนะคะสิ่งที่นะคะคุณตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากพระองค์ท่านพระองค์ท่านรับรู้หรือไม่นี่คือสื่อจากองค์พระประธานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเข้าไปไหว้ไปสักการะณในเร็วๆวันนี้นั่นเองนี่คือข้อความจากองค์พระประธานนะคะที่คุณไปสักการะและตั้งจิตอธิษฐานขอพรนั่นเองนะคะท่านรับรู้ในสิ่งที่คุณขอพรหรือไม่ขอให้ทุกคนระลึกถึงองค์พระประธานที่คุณเพิ่งไปสักการะมานะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะคะ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่ในวัดองค์พระประธานที่คุณไปสักการะมานะคะท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะและท่านได้รับรู้ในคำอธิษฐานของคุณหรือไม่ไม่ว่าคุณจะไปวัดหรือโบสถ์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณคิดว่าเป็นองค์พระประธานนั้นท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงให้คุณศึกษาตำราข้อมูลให้เป็นผู้เชี่ยวชาญท่านมองคุณว่าคุณเป็นคนมีอำนาจบารมีคุณมีพลังงานแฝงไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคุณคุณมีนะคะพลังคาถาเวทมนต์มาตั้งแต่เก่าก่อนแล้วให้คุณศึกษาตำราคุณปรารถนานะคะอยากได้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะคุณตั้งจิตอธิษฐานขอพรบางคนขอพรหลายเรื่องหลายราวเพราะฉะนั้นให้คุณตั้งมั่นในคำอธิษฐานนะคะเมื่อคุณได้เห็นคลิปนี้ท่านบอกว่าคุณขออธิษฐานอะหลายอย่างซะเหลือเกินมันเหมือนแบบว่าคุณไม่เจาะจงเพราะฉะนั้นให้คุณตั้งจิตณตอนนี้ว่าคุณอยากได้อะไรภายในเร็ววันนี้แล้วสิ่งนั้นถึงจะเกิดกับคุณบารมีของคุณท่านเห็นบารมีของคุณนะคะโอกาสวาสนาของคุณก็สูงส่งเหลือเกินนั่นเองและในตอนนี้เวลานี้นะคะท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณคะท่านได้มองเห็นโอกาสท่านมองเห็นคุณนะคะว่าคุณเข้าไปมองเห็นหลายๆคนด้วยไปขอกับท่านไปขอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะซึ่งบางคนไปขอแบบไม่จกเจาะจงท่านก็ไม่สามารถจะให้พรคุณได้นั่นเองสิ่งที่เราได้สื่อมานะคะแต่เราไม่มี sixth sense นะคะทุกคนค่ะนะคะท่านบอกว่า บางคนไปขอแบบขอ สามสี่ อย่าง ท่านก็ไม่สามารถนะคะ ช่วยอะไรคุณได้ ใช่ ท่านก็ช่วยให้คุณมีความสุขกายสุขใจเท่านั้นพอค่ะนะคะ นับจากนี้สิ่งที่ท่านมองเห็นคุณแล้วคุณตั้งจิตใหม่ ณ ตอนนี้เวลานี้ให้คุณตั้งจิตว่าคุณอยากได้สิ่งไหน สิ่งนั้นจะบังเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรคะ The Devil นะคะ The Devil คุณจะได้หลุดพ้น ณ ช่วงเวลานี้ภพตนุของคุณเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรมา ไม่ยอมปลดปล่อยชีวิตคุณนั่นเอง ไม่ว่าคุณเป็นใคร คุณอยากต้องการให้หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอณตอนตอนนี้ใช่หรือไม่นะคะ อุปสรรคปัญหาที่มันนะคะ เหมือนเป็นกับดักเห็นไหมคะ คล้องคอคุณอยู่ เห็นไหมคะ อุปสรรคปัญหาอันใหญ่หลวงที่คล้องคอคุณอยู่ คุณอยากให้ท่านมาช่วยปลดล็อกในชีวิตคุณใช่หรือไม่ ท่านมองเห็นอุปสรรคปัญหาก้อนใหญ่ในชีวิตคุณที่เหมือนเป็นห่วงคล้องคอคุณอยู่นั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อคะ อุ้ยนะคะ ให้คุณ นะคะ พลังนะคะ โอ้โห ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มีทั้งภายในและภายนอกในบ้านของคุณ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ นับจากนี้ที่ที่ท่านมาสื่อกับคุณ หรือคุณได้เห็นคลิปนี้ มารร้ายไม่สามารถทำลายครอบครัวคุณได้ มารร้ายไม่สามารถทำลายบ้านคุณได้นั่นเอง คุณเห็นไหมคะ มีพลังบางสิ่งบางอย่าง พลังงานร้าย พยายามที่จะทำร้ายบ้านคุณ จะทำทำให้ครอบครัวคุณไม่มีความอบอุ่น สร้างให้ครอบครัวคุณไม่มีความอบอุ่น แต่มารร้าย เดี๋ยวท่านจะขจัดปัญหาพวกนี้ให้นั่นเองนะคะ คุณเตรียมรับเลยค่ะนะคะ แล้ว แล้วคุณก็ทำตัวให้มีความสุขนะคะ สิ่งไม่ดีไม่สามารถก้ำกายเข้าบ้านคุณได้แม้อุปสรรคครั้งนี้ คุณจะเจอให้คุณเรียนรู้เข้าใจตัวเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ถ้าอุปสรรคปัญหาครั้งนี้มันเกี่ยวข้องเรื่องกฎหมาย หรือเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะได้รับความยุติธรรม สิ่งไม่ดีนะคะ วิญญาณไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณเร่ร่อน วิญญาณผู้หญิงหรือวิญญาณผู้ชายก็ตาม สิ่งไม่ดีไม่สามารถเข้ามาในบ้านคุณได้ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอก นับจากนี้ท่านจะคอยคุ้มครองคุ้มภัยคุณ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลกวิญญาณ หรือความยุติธรรมทางด้านกฎหมายที่เป็นโลกจริง โลกมนุษย์ครั้งนี้นั่นเองนะคะ นับจากนี้สิ่งที่คุณขอพรจากองค์พระประธานนะคะ ในวัดหรือในโบสถ์ ณ ช่วงเวลานี้กำลังจะมีสิ่งสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ ให้คุณได้รับได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้ค่ำคืนนี้ความยุติธรรมท่านกำลังปลดล็อกนะคะ ปัญหาอุปสรรคออกไปจากครอบครัวคุณนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 ท่านจะมอบความสุขให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง ปัญหาอุปสรรคเจ้ากรรมนายเวรที่ปลดที่ผูกขาดชีวิตคุณไว้นะคะ เหมือนบ่วงคล้องคอที่ผูกคุณไว้ไม่ให้คุณได้หลุดพ้น แม้กระทั่งครอบครัวของคุณเหมือนจะดี มันก็มีความร้อนเข้ามา ความในก็เข้า ความความในไม่ให้ออก ความนอกไม่ให้เข้าใช่ไหมคะ แต่ความในก็เข้ามา ความนอกก็เข้ามา นั่นเลยค่ะ ความในก็คือปัญหาภายในบ้าน แล้วก็ปัญหานอกบ้านก็เข้ามา นับจากนี้คุณจะได้รับความยุติธรรม ท่านจะมาคอยคุ้มครองชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ปัญหาครอบครัวของคุณนับจากนี้ คุณจะถูกปลดล็อก คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ความสงบสุขจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง เหมือนคุณได้รับความรักตอนอายุ อายุหกขวบคุณดีใจไหมคะ มีพ่อมีแม่นะคะ ไป เอ่อ เราได้รับใบประกาศนียบัตรใช่ไหม ตอนอนุบาล นั่นแหละค่ะ คุณมีความสุขแบบนั้นไหมคะ นั่นแหละค่ะ ความสุขของคุณจะเป็นแบบนั้น คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ห้า ห้าถ้วย อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันนะคะ ท่านบอกว่าให้คุณอยู่กับปัจจุบันแล้วนะคะ มองสิ่งที่มีอยู่ อย่ามองหาสิ่งที่ขาดนะคะ เมื่อคุณเห็นว่าตัวตนของคุณอยู่ตรงเนี้ย คุณรู้สึกสบายใจหรือยังนะคะ อย่าไปโฟกัสกับคนอื่น ให้โฟกัสกับตัวเอง เมื่อคุณโฟกัสต่อตัวเอง เมื่อนั้นแหละค่ะนะคะ ท่านจะเข้ามาช่วยคุณได้ แต่ถ้าคุณไปโฟกัสกับคนอื่น กับคนในครอบครัว แต่คุณยังไม่โฟกัสที่ตัวเอง ไม่สร้างตัวเอง ไม่สร้างพลังใจ ให้ตัวเองมีความสุข เหมือนคุณไปขอคนโน้นคนนี้ให้คนนั้นช่วย ใครจะมาช่วยคุณได้ ตราบใดที่คุณไม่ช่วยตัวเองนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัยนะคะ นี่คือสองดาบความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ คำไม่มั่นใจ ความไม่มั่นใจในคำขอในคำอธิษฐานขอพรที่คุณขอท่าน ไม่ใช่ว่าคุณไม่มั่นใจนะคะ แต่คุณมีความกลัวในเรื่องบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองค่ะนะคะ นับจากนี้ท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ชีวิตของคุณเดินมาไกลแค่ไหนแล้ว นับจากนี้ท่านอยากจะบอกอะไรคุณคะนะคะ โอกาสใดที่คุณจะได้รับคำขอพรจะเป็นจริงไหม ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้วไงว่าให้คุณมั่นใจในตัวเอง ให้คุณแน่วแน่ในความสัตย์ ในความตั้งจิตอธิษฐาน แล้วคุณจะได้ตามคำอธิษฐาน นี่คือท่านจะมาคอยคุ้มครอง คุ้มภัยคุณ แม้ในเวลากลางคืน คุณอย่าได้เกรงกลัวไปเลย ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไร นี่คือไฮโลแฟนต์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาคุ้มครองคุณในเวลากลางวันและกลางคืน คุณไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ครอบครัวของคุณ บ้านของคุณนะคะ บ้านเลขที่เท่านี้ จะเต็มไปด้วยนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาคุ้มครองนั่นเองนะคะ ไม่มีมารร้ายเข้ามาคุ้มครองอีกต่อไปนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่ท่านจะอยากจะบอกคุณอยากจะมอบให้คุณคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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  นับจากนี้ชีวิตของคุณครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข คุณจะได้รับความยุติธรรม ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีความกับศาลกับอะไรต่างๆนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะแล้วครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง จักรวาลมอบให้คุณ ครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กจะมีแต่ความสุขนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านกำลังมาบอกคุณ องค์พระประธานที่คุณไปสักการะบูชานั่นแหละค่ะ องค์ไหนก็ไม่รู้แต่คุณได้ไปสักการะบูชาเร็วๆนี้ ท่านกำลังมาบอกข่าวดีกับคุณ ท่านมาสื่อกับคุณในครั้งนี้ เพราะเราไม่เคยพูดถึงองค์พระประธานในวัดเลย และนี่คือเป็นครั้งแรก อยู่ดีๆเราก็อยากพูดถึงองค์พระประธานนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอก สิ่งที่คุณไปถวายดอกไม้ หรือว่าสิ่งที่คุณเคยไปถวายนะคะ ไปเคยไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่าน นับจากนี้ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณ และจะเข้ามาเร็วมาก ภายในสองวันนี้นะคะ เพราะขึ้นสองดาบ ดาบนี่จะเร็วมาก เพราะเป็นสัญลักษณ์ของท้าวธาตุลมนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ สาธุ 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 แล้วนับจากนี้คืออะไรคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง นะคะ คุณตั้งจิตอธิษฐานขอพร ให้ครอบครัวคุณมีเงิน มีทองหลั่งไหลเข้ามา ให้คุณมีความสุข ให้คุณมีความสวย ให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานของคุณที่คุณกำลังทำอยู่ใช่ไหมคะ เป้าหมายของคุณ คุณจะสำเร็จแน่นอนค่ะนะคะ คุณจะได้รับความสุขนั้น คุณจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ แล้วเรื่องธุรกิจในบ้านของคุณ ในครอบครัวของคุณ คุณไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ นับจากนี้คุณจะจัดการได้อย่างสบาย เมื่อคุณได้รับสารนี้แล้ว เมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ให้คุณอย่าลืมไปไหว้ท่านนะคะ มีโอกาสไปสักการะท่านอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าคุณไปอธิษฐานกับองค์พระประธานองค์ไหน แต่เราคิดว่านะคะ คุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณไปสักการะองค์พระประธานองค์ไหนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อค่ะ สิ่งที่ท่านมาบอก ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ คุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะนะคะ สิ่งไม่ดีไม่สามารถมาทำร้ายคุณได้ เพราะคุณมีความเข้มแข็งอยู่ในตัว ความเข้มแข็งของคุณและที่สำคัญ มือที่สามมือที่มองไม่เห็นไม่สามารถทำลายคุณได้ หรือคนที่คอยกลั่นแกล้งคุณ คนที่คอยจะยุแยงตะแคงรั่วคนอื่น มาใส่คุณก็ไม่สามารถทำลายคุณได้เหมือนกัน หรือนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ พลังงานแฝงที่มองไม่เห็นก็ไม่สามารถทำลายคุณได้เหมือนกัน นับจากนี้มีแต่สิ่งดีๆจะเข้ามา ท่านจะคอยคุ้มครองเป็นเกาะกำแพงแก้วเจ็ดชั้น คอยป้องกันล้อมครอบทั่วอาณาตาคุณไม่สามารถไม่มีมารร้ายไหน สามารถทำร้ายคุณได้นอกจากตัวของคุณเอง นั่นเองนะคะ เหมือนนกฟีนิกซ์อะค่ะ ไม่มีใครทำร้ายเขาได้ นอกจากเขาทำตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วนี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะมาบอกคุณ มารร้ายสิ่งไม่ดี ไม่สามารถทำร้ายคุณได้แม้แต่พลังงานนะคะ ที่อยู่ นอกขอบอาณาบ้าน นอกพลังงานที่อยู่นอกบ้านคุณ ใกล้ๆบริวารบริเวณบ้านคุณก็ไม่สามารถทำร้ายคุณได้ และที่สำคัญคุณมีสิ่งยึดเหนี่ยว ยึดติดที่คุณห้อยคออยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แต่นี่คือองค์พระประธานองค์ใหญ่นะคะ ที่คุณไปสักการะมา ท่านกำลังมามอบความสุขให้คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ นี่ค่ะ คุณเดินเกมชีวิตมาถูกทางแล้ว นี่คือราชาถือ ถือดาบและราชินีถือดาบ คุณเป็นผู้ชายและเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงสิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐาน ในสิ่งที่คุณอธิษฐานนั้น ในบางครั้งเราบอกเลยว่าคุณไม่ได้เจาะจงนับแต่ที่คุณเข้ามาเห็นนี้ ท่านมอบให้คุณท่านเห็นคุณไปสักการะ นับจากนี้ชีวิตของคุณเดินมาถูกทางแล้ว เกมชีวิตของคุณเดินมาถูกทางแล้วนั่นเอง คุณเลือกที่จะเล่นเป็นตัวลุก คุณไม่ใช่ตัวรับอีกต่อไป ตัวลุกครั้งนี้คุณจะเป็นผู้ลุกเท่านั้น คุณจะไม่เป็นผู้รับ เพราะอะไรคะ เพราะราชา ถือดาบคือบุญบารมีของคุณมาถึงแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ โอกาสใหม่ๆ คุณเป็นผู้ลุกเท่านั้น เมื่อคุณลุกโอกาสก็จะมาหาคุณนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ นี่คือสิ่งที่องค์พระประธานท่านมาสื่อกับคุณ ท่านมอบนะคะ บารมีให้คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เมื่อบารมีบังเกิดกับคุณแล้ว ให้คุณนะคะ ยึดบารมีไว้ให้แน่น อย่าใช้บารมีโดยไม่ถูกทาง บางคนบารมีมาถึงตัวใช้บารมีไม่ไม่ถูกทาง บารมีนั้นก็จะหดหายไปด้วยกาลเวลา คุณเลือกเอาว่าคุณจะถูกการเขียนในประวัติศาสตร์ ให้คุณเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดี เมื่อคุณไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว คุณเลือกเอาค่ะ เพราะบารมีของคุณมาถึงแล้ว จงสร้างผลงานความดีให้กับโลกได้ตาตึงในตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกในองค์กรของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Hermit ศึกษาเป็นผู้เชี่ยวชาญและครูรุครูบาอาจารย์ บางทีนะคะ ความรู้ความสามารถของคุณ คุณปรารถนาที่จะมีบารมี คุณปรารถนาที่อยากเป็นคนเก่ง คนมีอำนาจวาสนาบารมี คุณก็จะได้เจอครูครูบาอาจารย์ที่จะมาสอนชี้แนวทางให้คุณ คุณจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีที่จะมาชี้ช่องทางให้กับคุณได้เป็นผู้มากบารมีนั่นเองนะคะ นี่คือ The Hermit แล้วคุณจะต้องเรียนรู้และศึกษา เมื่อคุณเรียนรู้ศึกษาพัฒนาตัวเองออกไปสู่โลกใบใหม่ แล้วคุณจะเจอครูบาอาจารย์ สิ่งที่ไม่คาดฝัน ท่านจะชี้นำให้คุณได้เจอโอกาสใหม่ๆ ให้เจอบารมีสิ่งที่คุณปรารถนา ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ บารมีของคุณมาถึงแล้ว วาสนาของคุณมาถึงแล้ว ในเรื่องการเงินด้วยนั่นเอง ความสำเร็จมาถึงแล้ว จงเลือกบารมีให้ถูกต้อง จงรู้ว่าเมื่อเรามีบารมี เราจงใช้บารมีให้ถูกทางนั่นเองนะคะ ผู้ชายก็เหมือนกันค่ะนะคะ นับจากนี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 สาธุ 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 โอ้ my god โอ้ my god สาธุ ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ของคุณได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ไม่ใช่เรื่อง ที่จะมาหลอกกันนะคะ นี่คือเทียนชีวิตใหม่ของคุณ ชีวิตใหม่ของคุณได้จุดติดแล้ว ตั้งแต่วันนี้วันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งก็คือพรุ่งนี้ใช่ไหมทุกคน แต่อันนี้นะคะ นับจากนี้พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง แสงสว่างเทียนเล่มใหม่เทียนของชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณปรารถนาจะได้งานใหม่ธุรกิจใหม่ คุณอย่าลืมเวลาคุณไปไหว้พระ หรือพรุ่งนี้คุณไปไหว้พระนะคะ คุณอย่าลืมถวายน้ำมันตะเกียง ชีวิตของคุณจะโชติช่วงชัชวาล และอย่าลืมเวลาจุดเทียนนะคะ จุดเทียนคุณก็จุดให้ไฟติดก่อนแม้ลมจะพัด ให้ไฟอยู่ตรงอาที่ที่ตะเกียงอ่ะที่เขาให้จุดอ่ะให้ไฟมันอยู่ตรงนั้นลุกโชนลุกลุกลุกแล้วคุณอธิษฐานตรงนั้นแหละค่ะนะคะ เพราะเวลาเราดึงออกมาใช่ไหมไฟมันจะดับดับเพราะอะไรคะ เพราะลมนั่นเอง เพราะฉะนั้นไฟนะคะ ชีวิตใหม่ของคุณงานใหม่ของคุณสิ่งที่คุณปรารถนาคุณอยากได้งานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ ชีวิตใหม่ของคุณกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว นั่นเองนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่อย่างมงาย เพราะนี่คือความสัตย์จริง นั่นเองอย่างมงายนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ต่อค่ะ แล้วท่านอยากบอกอะไรคะ ทุกคน ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอมิกาสาธุนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Sun ชีวิตใหม่ของคุณความสุขครั้งใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ความสุขครั้งใหม่ โอ้สาธุ สาธุ สาธุ คุณอย่าลืมนะคะ โอ้สาธุ ขอสาธุอีกรอบ หายใจไม่ออกนะคะ ทุกคน นี่คือ The Sun นะคะ ชีวิตใหม่ความสุขครั้งใหม่ในครอบครัวคุณ ถ้าคุณปรารถนาจะให้ครอบครัวคุณมีความสุข คุณจะได้รับความสุข ความสุขในเรื่องการงาน ความสุขในด้านครอบครัวนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม คุณจะมีวาดอำนาจวาสนาเข้ามาหาคุณอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ บ่วงกรรมบ่วงเวรนะคะ ที่เจ้ากรรมนายเวรผูกติดยึดติดคุณไว้ ท่านก็จะปลดล็อกให้กับคุณได้อย่างง่ายดาย ท่านมาชี้นำ นี่คือโอกาสดีๆ บุญบารมีของคุณมาถึงแล้ว นั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ ขออีกสักใบได้ไหมคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่รัก คุณจะมีคู่รักที่เหมาะสมซึ่งกันและกัน นี่คืออะไรคะ Two of Cups ไพ่สำหรับนี้ Two of Cups ไม่เคยเกิดขึ้นเลย นั่นเองนี่คือเป็นครั้งแรก ท่านบอกว่าความสุขไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นับจากนี้คุณจะมีความสุข ครอบครัวของคุณก็จะได้รับความสุข โอกาสใหม่ๆก็จะพลั้งพลูเข้ามา คุณจะเจอเนื้อคู่ที่ใช่ที่เสกสมมาให้คุณ คุณปรารถนาคุณไปขอพรว่าให้คุณเจอคู่รัก คู่ใคร่ คู่ครอง คุณก็จะได้เจอคู่รัก คู่ใคร่ คู่ครอง คู่ที่เป็นที่แท้จริงของคุณ นั่นเองครอบครัวของคุณก็จะมีความสุข สุขเหลือๆ สุขเหลือล้น นั่นเองที่องค์พระประธานมอบให้คุณ รางวัลที่คุณจะได้โอกาสใหม่ๆ รางวัลที่คุณปรารถนา คุณไปขอให้ครอบครัวคุณมีความสุข คุณก็จะได้ความสุข นั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับจากพระองค์ท่านอีกคะนะคะ ท่านอยากบอกอะไรคุณอีกคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณ ขอบคุณ คุณจะได้มีเงิน มีทรัพย์ มีโชคเข้ามาครอบครัวของคุณ นับจากนี้แป๊บนึงนะคะทุก จากนี้ชีวิต ชีวิตครอบครัวของคุณจะมีแต่เงินทองหลั่งไหลเข้ามา ความสุข ความรัก ความสุขในครอบครัวของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา คุณจะเป็นมหาเศรษฐี ครอบครัวคุณจะไม่มีความเหน็บหนาวอีกแล้ว นับตั้งแต่วันนี้ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมเข้าไปไหว้ท่าน และนะคะ ไปเดินรอบโบสถ์สักสามรอบนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วคุณจะ แล้วช่วงเดินรอบโบสถ์นะคะ ท่องอิติปิโส พระควาอิติปิโสรอบโบสถ์เลยนะคะ ในโบสถ์นั่นแหละค่ะ หรือว่าในวัดนั่นแหละค่ะ สามรอบ แล้วชีวิตคุณจะดีมากๆ อย่าลืมเอาน้ำมนต์มาอาบด้วยนะคะ แล้วนี่คือความสุข ท่านจะมอบให้คุณ การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ ไม่หลั่งไหลเข้ามาได้ไงคะ นี่คือ The Sun นี่คือชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ แล้วคุณปรารถนาจะเจอครูครูบาอาจารย์ คุณจะเจอครูครูบาอาจารย์ที่ดีมาคอยสอนสั่ง และคุณจะเป็นครูครูบาอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญในอนาคต ชีวิตนี้ความสุขครั้งนี้เกิดขึ้นกับคุณที่เข้าไปสักการะองค์พระประธาน ไม่ว่าช่วงเวลาไหน เมื่อถึงเวลาคุณจะเจอคลิปนี้เอง เพราะองค์พระประธานที่คุณไปสักการะบูชา ท่านมาบอกคุณอย่างโดยตรงนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณ สาธุ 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 ในเดือน คุณไปไหว้มาในเดือนไหนคะ คุณไปไหว้มาในเดือนพฤษภาคมหรือเปล่าคะ คุณไปไหว้มาในเดือนนี้ใช่ไหม เนี่ยค่ะ ดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในเดือนพฤษภาคมนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาแล้วใช่ไหมคะ หรือกลางเดือนหรือตอนไหนก็ไม่รู้ คำอธิษฐานนี้กำลังจะเป็นจริงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้กำลังจะเป็นจริง เพราะว่านี่คือสัญลักษณ์ของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะคะ ดวงชะตาของคุณจะปรับเปลี่ยนไปในคืนนี้แหละค่ะ ค่ำคืนนี้ดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดี ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ นี่คือ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune ไม่เคยออกในคลิปนี้เลยนั่นเองนะคะ มาค่ะ ตื่นเต้น นะคะ มาค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรอีกคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา คำอธิษฐานของคุณ ท่านกำลังมอบส่งให้คุณ ชีวิตดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนไป ความสุขครั้งใหม่ การเงินการทองกำลังจะเข้ามาหาคุณ นี่คือสิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานกับท่านใช่ไหม เมื่อมันถึงเวลา และนี่คือวันเวลาที่ดีนั่นเอง ไม่เชื่อคุณไปกลับไปดูคลิป สามหนึ่ง อ่า แปดหนึ่งสาม หรือ แปดหนึ่งสอง นะคะ คลิปนี่ค่ะ The Wheel of Fortune ถึงเวลาแล้วค่ะ ค่ำคืนนี้ละค่ะ ชีวิตดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยน คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คำอธิษฐาน คำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงนะ ค่ำคืนนี้ คำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริง นี่คือคำอธิษฐานของคุณ นี่คือ The Wheel of Fortune เรียกแล้วนี่คือ The Star คำอธิษฐานของคุณ คำอ้อนวอนนะคะ ที่คุณภาวนาทุกเช้าทุกเย็น ที่คุณระลึกถึงองค์พระประธานนะคะ ที่คุณไปสักการะมานะคะ นั่นแหละค่ะ ท่านกำลังมอบให้คำอธิษฐานของคุณเป็นจริง นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณอธิษฐาน แสงไฟในชีวิตของคุณกำลังโชติช่วงชัชวาลขึ้นอีกครั้ง ความสุขในชีวิตของคุณ ความสุขในครอบครัวของคุณกำลังจะบังเกิดขึ้นอีกครั้ง ลุ้นกันนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะมีโชคคุณจะมีลาภ ท่านคุณไปขอพรให้คุณมีโชคให้คุณมีลาภใช่ไหมคะคุณจะมีโชคคุณจะมีชาลาภคุณจะมีความสุขครอบครัวของคุณจะมีความสุขแบบเหลือๆความสุขล้นนะคะสิ่งไม่ดีอุปสรรคปัญหาวิบากกรรมของคุณท่านกำลังจะมาปลดล็อกให้และวิบากกรรมของคุณกำลังจะสิ้นสุดลงภายในนะคะภายในค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะเพราะขึ้น The Wheel of Fortune นั่นเองนะคะทุกคนแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะเราจัดเสร็จแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะมีความสุขชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นแล้วครอบครัวของคุณครอบครัวของคุณการเงินของคุณจะมั่งคั่งคุณจะไม่เหน็บหนาวอีกแล้วชีวิตแสงเทียนแห่งวันใหม่การเงินการงานของคุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณปรารถนาและที่สำคัญพรุ่งนี้คุณจะมีโชคดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะค่ำคืนนี้นี่คือ The Wheel of Fortune นั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอุปสรรคปัญหาสิ่งไม่ดีกำลังจะออกไปจากในชีวิตคุณเพราะขึ้น The Devil นะคะความลุ่มหลงความมัวเมานะคะโลกบางสิ่งบางอย่างที่ครอบงำคุณอยู่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาคุ้มครองคุณแล้วองค์พระประธานที่คุณไปสักการะมาไปขอพรมากำลังหนุนนำให้คุณได้รับ ความสุขในชีวิตการเงินการงานแสงเทียนแห่งวันใหม่ของคุณได้เกิดขึ้นแล้วไม่เชื่อได้แต่อย่างงมงายนั่นเองนี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อกับคุณคนที่มีเคารพและศรัทธาองค์พระประธานไม่ว่าคุณจะไปขอตรงไหนนี่คือความสำเร็จที่องค์ท่านมาประทานให้คุณคนที่ได้ดูคลิปนี้โชคลาภเงินทองความสุขในชีวิตคุณได้คุณได้รับความยุติธรรมใครได้ดูคลิปนี้วาสนาคุณเปิดแล้วดวงคุณเปิดบารมีคุณเปิดบารมีคุณเปิดแล้วนั่นเองและนะคะการเงินดวงชะตาวาสนาทางด้านการเงินความรักคุณก็เปิดตามคุณอธิษฐานสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้คู่รักการเงินการทองชีวิตใหม่ความรุ่งโรจน์ชัชวาลนะคะของคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองวันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะบ๊ายบายรวยๆเฮงๆนะคะสวัสดีค่ะ